วิถีชีวิตของชาวมอญจังหวัดปทุมธานีในอดีตมีความผูกพันกับแม่น้ำเจ้าพระยาจากการประกอบอาชีพค้าขายทางเรือที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในเรือเป็นระยะเวลายาวนานอาหารการกินจึงถือเป็นเรื่องที่ชาวมอญให้ความสำคัญเพราะเป็นเสบียงที่ใช้ในการดำรงชีพระหว่างการเดินทาง ปลาร้ามอญคือสูตรสำเร็จของการถนอมอาหารจากวัตถุดิบที่หาได้ในท้องถิ่น นั่นคือปลาเล็กปลาน้อยชนิดต่างๆหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าปลาเบญจพรรณซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักในการทำปลาร้ามอญที่หาได้หลังฤดูน้ำหลาก
สมัยก่อนนะเราเดินเรือกัน แล้วก็จะหากินพวกกับคุ้งกับข้าวเหมือนไม่เหมือนสมัยนี้ค่ะ เราก็จะทำพวกนี้เก็บไว้คือทานได้นาน นะเหมือนเหมือนถนอมอาหารอย่างนั้นนะแต่ถ้าทำปลาร้าเนี่ยต้องใช้เขาเรียกปลาเบญจพรรณปลาเล็กๆสมัยเก่าเนี่ยเราจะพายเรือไปซื้อ แล้วมาถึงเราก็ มาตัดหัว ตัดหัวแล้วเราจะมีปี๊บหรือมีเป็นพวกโอ่งอะไรก็ได้ เพื่อเพื่อจะโขลก เอาไม้ไม้ไผ่เป็นลำๆเนี้ยโขลกพอโขลกเสร็จแล้วเราก็ล้างให้สะอาดแล้วตอนนี้เราก็มาใส่พวกเข่งพวกอะไรเนี่ยหมักให้มันเน่า ให้มันเน่าสักสองคืน แล้วก็จะเอามาเทออกแล้วก็เคล้าเกลือ พอเคล้าอ่าพอเคล้าเกลือเสร็จ ก็มาหมักน้ำอีกต้องทับน้ำให้แห้ง พอน้ำแห้งเสร็จแล้ว ก็เอา ข้าวสุกนิดหน่อย ข้าวสุกนิดหน่อย แล้วก็ เคล้าแล้วก็เกลืออีกนิดนึงคือไอ้เกลือที่เราเคล้าไว้ครั้งแรกเนี่ยเราจะจะเอาออกไม่เอาเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมัน ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะโขลกใส่ ใส่ในในกระปุกอะไรก็แล้วแต่แต่เราต้องมาโขลกกับข้าวข้าวสุกอะค่ะใส่นิดหน่อยเพื่อจะดึงมัน แล้วก็อัดอัดตอนนี้ก็อัดไว้สักประมาณ หกเดือนก็น่าจะกินได้แล้วค่ะ
ปลาร้ามอญเป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษชาวมอญที่สืบทอดต่อๆกันมา โดยเฉพาะชุมชนมอญวัดศาลาแดงเหนืออำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี ยังมีกลุ่มแม่บ้านที่รวมตัวกันสืบทอดปรุงปลาร้ามอญเมนูต่างๆเป็นอาหารประจำฤดูกาลในทุกๆปี
ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยช่วงปีใหม่เนี่ยโอ้โหเดินไปตรงนี้นะกลิ่นปลาร้า ค่ะทุกบ้านเราจะทำกันทุกบ้านเลยว่างั้นเถอะแล้วมามารุ่นรุ่นใหม่นี้ก็คือทำก็น้อยลงนิดหน่อยแต่พวกเราก็ยังทำอยู่ สืบทอดเป็นมรดกรุ่นต่อรุ่นมานะคะสมัยปู่ย่าตายายก็ทอดมารุ่นพ่อรุ่นแม่และพอรุ่นเราเราก็จะสืบทอดให้ลูกหลานต่อไปค่ะ
ปลาร้ามอญ กะทิ พริก หอมแดง เนื้อปลาทูต้ม น้ำสะอาด และมะนาว คือวัตถุดิบในการปรุงหลนปลาร้ามอญ เริ่มจากนำปลาร้ามอญต้มในน้ำสะอาด คนจนเนื้อปลาแหลกละเอียด จึงกรองเอาก้างออก จากนั้นจึงใส่กะทิ ต้มต่อจนเดือด พริกและหอมแดงคั่วโขลกรวมกับเนื้อปลาทูต้มพอหยาบ ปรุงรสเปรี้ยวด้วยมะนาวเล็กน้อย จากนั้นเทส่วนผสมลงในหม้อ คนให้เข้ากัน ชิมรสเค็มนำเปรี้ยวตาม ได้หลนปลาร้ามอญ รับประทานคู่กับข้าวสวยและผักสดหรือผักต้มตามชอบใจ ความอิ่มหนำสำราญใดๆไม่มีวันเทียบได้กับความอิ่มใจในการที่ได้สัมผัสรสชาติอาหารอันคุ้นชินภายในครอบครัวที่อบอุ่น กลิ่นปลาร้าแม้จะรุนแรงและมีรสจัดจ้าน แต่ก็สร้างสีสันแห่งอรรถรสและบรรยากาศพื้นบ้านได้อย่างดียิ่ง หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบความเรียบง่ายของวิถีชีวิตแบบมอญและอยากสัมผัสรสชาติของปลาร้ามอญแบบโบราณ ชุมชนวัดศาลาแดงเหนือ คือสถานีต่อไปของการเดินทางที่อยากจะให้ทุกท่านได้มาเยือน